จากคลิปที่แล้วที่พาไปซื้อรถเมกันนะครับ มาดูกันต่อกับเมกันคันแดงของผมนะครับ Dodge Dart ปี หนึ่งเก้าหกหก ผมก็นัดอู่เข้าไปทำแล้วครับ ตอนนี้ก็รถมันสตาร์ทไม่ได้นะครับ ขยับไม่ได้ก็ต้องเข็นออกมาจากบ้านนะครับ แล้วก็ขึ้นรถสไลด์ ตัวรถเองเนี่ยก็มีผุพอสมควรครับ เดี๋ยวต้องเอาไปทำไปเก็บสีนะ ยางนี่ก็คือแบนเลยครับ ลมยางไม่มีเลย เพราะว่ารถเนี่ยไม่ได้ขยับมานานมากครับก็เป็นครั้งแรกนะครับในรอบ สองถึงสาม ปีของรถคันนี้ที่ได้ไปอยู่บนถนนนะ ถึงแม้จะอยู่บนรถสไลด์ไปก่อนนะ ตอนนี้มาถึงอู่แล้วครับ เดี๋ยวก็จะเอาลงจากรถสไลด์แล้วนะครับ จะจอดตรงนี้ไปอยู่สักพักนึงเลยนะ ประมาณเดือนกว่าๆเลย ผมก็ให้เขาทำเครื่องนะครับ ทำเรื่องแอร์ แล้วก็เรื่องเบรกนะครับ แต่ช่วงล่างเนี่ยยังไม่ได้ทำนะ หลักๆตอนนี้เนี่ยที่ทำการก็คือให้มันสามารถขับได้และขับไปที่ขนส่งเพื่อไปโอนได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถยังไม่ได้โอนเลยนะครับ ผ่านมาก็ประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับ ตอนนี้รถก็เสร็จแล้วนะ ผมก็ไปรับรถที่อู่นะครับ แล้วก็ขับกลับบ้านเลยนะ ยิงยาวตรง ห้าสิบ กิโลเลยนะ เป็นการขับรถคันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ในใจก็คิดเหมือนกันนะ เอ๊ะ จริงๆทำไมเราถึงไม่เรียกรถสไลด์นะ พอไปถึงอู่เขาก็ถามเหมือนกันว่า อ้าว รถสไลด์อยู่ไหน แต่กว่าจะคิดได้เนี่ยก็ตอนถึงอู่แล้วครับ ยอมรับว่าตอนขับกลับเนี่ยก็รู้สึกเสียวๆเหมือนกันครับ กลัวว่าจะได้กินข้าวลิงนะ แต่สรุปก็ขับถึงบ้านครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าบอกเลยว่า น่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะยางเนี่ยก็เก่าน่าจะประมาณสัก ห้า ปีได้หรือ หก ปีได้แล้วแหละ ส่วนช่วงล่างเนี่ยก็ยังไม่ได้ตั้งศูนย์อะไรเลย ขับประมาณ แปดสิบ เนี่ยก็น่ากลัวแล้ว แต่เดี๋ยวช่วงล่างเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเอารถไปโอนกันก่อนนะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็เป็นรถของลุงของผมนะครับ แต่ลุงของผมเนี่ยเขาเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ แล้วก็ลูกชายของเขาเนี่ยก็จะ ให้ผมนะครับรับดูแลรถคันนี้ต่อครับ เวลาไปโอนรถเนี่ยครับ จะดูว่าต้องไปโอนที่ขนส่งไหนเนี่ยก็ให้ดูหลังเล่มนะครับ ว่าจดใช้งานที่ไหนนะครับ อย่างคันนี้ใช้งานในเขตบางนากรุงเทพก็ต้องมาที่ขนส่งที่บางนานะครับ ระหว่างรอก็มีนกมาคอยร้องเพลงอยู่ข้างๆครับ ตอนแรกก็นึกว่าเขาเปิดลำโพงกันที่ไหนได้นกตัวจริงเลยนะ น้องก็ไม่กลัวคนนะ เหมือนจิกขออาหารมากกว่าจิกเบามากนะครับ แล้วก็ร้องจิ๊บจิ๊บไม่หยุดเลย ไม่รู้ว่าใส่ถ่านกี่ก้อน โอนเสร็จแล้วเรียบร้อยครับเป็นชื่อผมแล้วเรียบร้อย นี่ ได้คันนี้มาแล้ว ตอนนี้เครื่องก็ทำแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ เครื่อง สอง เจ แซด ที่เคลอะเคลอะเน่าๆตอนแรก ตอนนี้ใส่กิ้งใหม่เลยนะครับ ก็ เนี่ย คือไปเปลี่ยนสายพานราวลิ้นสายพาน แล้วก็ซีลปะเก็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ service ไปประมาณ หกหมื่น แล้วนะ เรื่องคือรวมกับเบรกด้วยช่วงล่างด้วยนะครับ แล้วก็ไฟนิดหน่อย มีเดินสายไฟนิดหน่อยให้มันเรียบร้อยขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือใช้งานเรียบร้อยแล้วเออแล้วก็หม้อน้ำมีเนียมใหม่ใบหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ระบบแอร์ครับทำใหม่เลยนะ ก็คือตอนนี้คันนี้มันพร้อมขับไปไหนก็ได้แล้วครับ แล้วก็เบรกก็อยู่แล้วเพราะเบรกก็ทำแล้ว แต่ว่าที่คันนี้ขาดไปเนี่ยคือเรื่องช่วงล่างนะครับ ที่มันยังไม่ได้ทำนะ ไฟก็ทำแล้วด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาร้านช่วงล่าง แล้วก็ล้อยางมาจัด fitment ใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้มันนะ มันแบบดูน่าสงสารมากเลย ดูเศร้ามากเลยครับ แล้วก็เรื่องสีอีก เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นไหมว่ามันมีสีผุสีปูดออกมานะครับนะ แต่ดีที่ว่าพวกเนี่ยชิ้นส่วนโคม trim อะไรพวกเนี้ยอยู่ค่อนข้างครบเลยนะ คือบิวกลับมาเนี่ยก็ไม่ยากครับ ที่ยากอย่างเดียวเนี่ยคือพวกเนี่ยยางขอบกระจกขอบประตูอะไรพวกนี้ซึ่งอันนี้ก็คือเทียบมาแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปหาเทียบอีกนะ นี่คือแบบตัดไม่รู้กี่ท่อนมาเนี่ยเห็นปะนะแต่ไอ้พวกเนี้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยคืออันเดิมของมันนะครับเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยคือเดิม ไอ้พวกเนี้ยก็เดิมเนี่ยขอบกระจกพวกเนี้ยเดิมหมดนะอันเนี้ยที่จะยากภายในอะไรเนี่ยครับไม่มีปัญหานะ เพราะว่ามันสวยอยู่แล้วนะคือเคยหุ้มมาแล้วทำมาแล้วเรียบร้อย มันก็คืออาจจะมีแบบความไม่สวยบ้าง เพราะว่ามันก็อายุหกสิบกว่าแล้วนะ ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะหกสิบแล้วมั้งเนี่ยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมยางข้างในเนี่ยมันดูไม่ดีแล้วเห็นไหมมันกรอบแตกเป็นรอยงา ซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องทนใช้อันเดิมไป แล้วก็ฝนตกเนี่ยก็คือห้ามใช้นะ เนี่ยพวงมาลัยก็เป็นแบบล้ำๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยพวงมาลัยเป็นแบบล้ำๆเลย มีสวิตช์อะไรครบนะ ก็คือเนี่ยเห็นไหมว่ามันมันค่อนข้างครบมากแล้วครับ ภายในนะ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยก็ เนี่ยเบาะด้านหลังก็คือใช้ได้นะ ดีเลยแหละ จริงๆแล้วก็คือหุ้มมาไม่ค่อยมีใครมานั่งสภาพดี เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดก็ใหม่ละนะ แต่สังเกตไหมที่วางขาเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะนะ ทั้งที่รถมันยาวมากนะ แล้วก็ตัว belt เนี่ยนะที่ผมอยากเปลี่ยนมากคือตัว belt belt เนี่ยครับนะ belt เป็นตาอีซูซุมา คืออันเดิมมันเนี่ยก็ทรงประมาณนี้แหละนะ แต่ตรงนี้จะเป็นตราของมันเป็น จี เอ็ม เป็นอะไรว่าไป Chrysler แต่ว่าอันนี้มันแปลงมานะ ให้มันมีใช้ก่อน แล้วก็ระบบไฟที่ปัดน้ำฝนอะไรเนี่ยใช้ได้นะ อันนี้คือดีมากนะ คือก็คือไปไหนก็ได้แล้วล่ะ แค่ว่าขับเร็วไม่ได้แค่นั้นเองนะคันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะทำคันนี้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามด้วยนะ ใครสายอเมริกันชอบนะครับ หรือจริงๆคนเล่นรถเนี่ย ถ้าใครชอบรถแปลกๆพิเศษพิเศษเนี่ย ก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ